ครับวันนี้มาดูบ่อบาดาลกันนะครับ บ่อนี้เจาะไป ราคาสามหมื่นห้านะครับ เจาะลงไปแปดท่อน น้ำออกดีนะครับ มองลงไปก็ประมาณ เมตร ก็เห็นน้ำแล้วครับ ช่วงนี้น้ำอยู่ตื้นนะครับหน้าฝน นี่ก็ ต่อไว้ทำวาล์วไว้สำหรับ ดูดปุ๋ยนะครับ ปล่อยปุ๋ยไปกับสายน้ำหยดเลยนะครับแต่จุดนี้ นี่ก็เป็นปั๊มขาวนะครับเป็นปั๊มบน ปั๊มตัวนี้ก็ราคา สี่พัน สี่พันห้านะครับ น้ำออกดีครับ